ไปพี่เอกเดี๋ยววันหลังเราไปส่องดูแก้วลำไยที่กินแล้ววางไว้ดิกินกันไม่หมดอ่ะ
เกิดแต่เนื้อ
กินไม่หมด
สองแก้วจ้ะ
แล้วอย่ามาบ่นนะ เวลาเห็นเนี่ยบ่นว่าให้เนื้อน้อยใช่ไหมถ้าพี่ยาเห็นนะไปเจอนะถ้ากินไม่หมดปรับ <laughs> กินไม่หมดปรับ
แบบร้านหมูกระทะ
กินลำไยไม่หมดปรับ
น้ำแข็งบนกล่องงานซองละ100 บาท
โรงงานเราอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
ซองละ200
ซองละ200
เราซื้อยกซอง
ครับ
เราซื้อที่โรงงานเลยซื้อยกซอง
วันจันทร์หยุดให้ครับ ผู้ชมบอกว่ากินลำไยจนเหนื่อยพี่ยา
เนี่ยจริงๆอ่ะแค่นี้ก็พอแล้วพี่เอกพี่ยาว่านะ ถามว่าแค่นี้พอไหมพอเนี่ย
จริงๆแล้วก็พอ
แพงไหมลูกค้าแพงไหม อยากจะเห็นหน้าไอ้คนบอกว่าแพงจังเลยว่ะ เนี่ยอยากจะเห็นหน้าไอ้คนที่บอกว่าลำไยน้อย ไอ้ที่บอกว่าน้ำแข็งเยอะ
ลูกค้าว่ากินลำไยจนเหนื่อย กินไม่ชนะ
ไอ้พวกที่แบบ
เดี๋ยวจะให้คนที่เขาลองดูสักทีว่าจืดไหม
เขาบอกว่าใส่น้ำแข็งเยอะจนจืด ดูดิ
ลองดูเลยครับว่าจืดไหมครับ
ไม่จืด
ผมว่าถ้าจืดอาจจะไปวางไว้นานแล้วไง
ใช่ กินไปอ่ะก้นแก้วมันก็จืดบ้าง
มันไล่น้ำแข็งละลาย
เพราะน้ำแข็งมันละลาย
ช่วงนี้อากาศร้อนเนี่ย
แต่กินปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันไม่จืดพี่เอก
มันกำลังกิน
แล้วแต่ปากใครปากมัน
บางคนชอบกินหวาน
มันบอกกันไม่ได้นะความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราก็ไม่ได้บังคับให้คุณมาซื้อ
ใครจะซื้อไปต้มข้าวคิดว่าจืดต้องเพิ่มน้ำตาลเข้าไป
ใช่เราพร้อมที่จะแจกสูตรแล้วเราก็แจกสูตรจริงๆเราพร้อมที่จะให้คนอื่นแต่คนที่ชอบติคนอื่นน่ะ มาหาพี่ยาเลยดีกว่า
ตักน้ำแข็งให้หน่อย
มาตักน้ำแข็งให้หน่อย แล้วอย่าร้องนะว่า
พี่ยา
พี่ยาตักไม่ไหว
กลับก่อนนะอะไร
อยากเจอจริงไอ้พวกที่แบบว่าติอ่ะติว่าน้ำลำไยจืด น้ำลำไยน้อยน้ำแข็งเยอะ ขอวันหนึ่งให้มายืนขายกับพี่ยาวันหนึ่ง
ดูที่ว่าขายได้ไหม
ถ้าขายไม่ได้ดิถ้ายังไม่หมดวันห้ามกลับบ้านนะ มาเลย
ให้ค่ารถไหม
ให้ค่ารถกลับบ้านด้วยพี่เอก มาเลยไอคนที่บอกว่าขายไม่ดีจริงหรอก
เอาคอมเมนต์ตัวเองเข้ามาให้พี่ยาดูด้วยมายืนตักเลย
ได้แล้วคอมเมนต์มาด้วยนะพี่เอก เอาคอมเมนต์ตัวเองที่บอกว่าโกหกขายไม่ดีขนาดนั้นหรอก ให้มายืนตักน้ำแข็งให้สักวันหนึ่ง รับรองมาวันเดียวไม่มาอีกเลย
ไม่มาอีกเลย